สวัสดีครับผมวันนี้พี่เนมมีวิธีการหา wallet ง่ายๆครับผมจะมาแนะนำนะครับผมเว็บนี้เลยครับผม Limited Zone นะครับหลังจากเข้ามาหน้าเว็บนะผมให้กดที่สมัครสมาชิกด้วย Facebook นะครับผมมาเข้าสู่ระบบแล้วให้เรากดคลิกไปที่เติมเงินนะครับผมนะเลือก wallet ซองของขวัญนะครับทุกคนหลังจากนั้นจะมีวิธีการใช้งานนะครับผมนี่ครับผมนะเราจะไปสอนกันเลยว่าทำยังไงนะครับผมอันดับแรกครับผมเข้า True Money Wallet แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างครับผมนะคลิกไปที่ส่งซองของขวัญนะครับผมนะมาหน้านี้นะผมให้เราระบุจำนวนเงินที่เราจะเติมนะครับผมส่วนช่องที่สองก็คือ ให้เราคลิกเป็นแบ่งจำนวนเงินเท่ากันนะครับผมหลังจากนั้นให้กดหนึ่งไปเลยครับผมหลังจากนั้นเราก็จะได้ลิงก์มานะครับผมให้เราคัดลอกลิงก์นะครับผมนะแล้วมาวางที่หน้านี้นะครับผมโอเคเราเติมเรียบร้อยแล้วหนึ่งร้อยบาทนะครับผมให้คลิกไปที่เกมสุ่มเครดิตนะครับผมนะโอเคเราจะเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่ามาโอเคครับผมรอบแรกเราก็ได้มาหนึ่งร้อยเครดิตนะครับผมนะมาสุ่มรอบที่สองกันเลยดีกว่าโอเคครับผมเราก็มาได้อีกหนึ่งร้อยเครดิตนะครับผมนะมาไหนพี่เนมขอสุ่มอีกหนึ่งรอบนะผมในรอบสุดท้ายแล้วกันนะโอ้โหทุกคนเราได้มา หนึ่งพัน เครดิตครับผมมาพี่เนมก็จะไปแลกกันนะครับผมนะวิธีการแลกให้เรากดไปที่ถอนเครดิตนะครับทุกคนโอเคแล้วก็คลิกไปที่ True Wallet ละกันจากนั้นนะผมให้ใส่ชื่อ wallet นะผมส่วนอันที่สองคือใส่เบอร์ wallet ของตัวเองนะครับผมส่วนอันที่สามก็คือระบุจำนวนเงินนะครับผมนะไปคลิกโอเคถอนเงินเสร็จสิ้นแล้วเงินเข้าไปที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะสุ่มนะผมพี่เนมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ
ฮัลโหลครับ
ใครวะ
ฮัลโหล
แดงสามดาวเลยมั้ง
ฮัลโหลอย่าเพิ่ง
เออว่ะเขา
อย่าเพิ่งเตะเราได้ไหม
ได้เลย
อุ้ย เองฟ้าน้องด้วย
อย่าเพิ่งเตะเราออก
มึงได้ยิน
ใครวะ
ฮัลโหลไอ้ไอ้จะเล่นกันแล้วเหรอ
ใช่
ทำไมฉันต้องต้องดุเราด้วยอ่ะ
พูดแล้วไม่ได้ยิน
ท้อเลยจะเตะจะเตะเราออกเหรอ
เอ้ามีอะไรก็พูดมาเลย
ไม่จะเตะเราออกเหรอถามเฉยคือใจร้ายเกินไปเปล่า
ไม่ได้เตะไม่ได้
อ๋อไม่ได้เตะคือคือเราสู่ห้องบอกฝันดีอ่ะเดี๋ยวเราก็ออกแล้วแหละ
มีภรรยาหรือยัง
ฮะ
เป็นแล้ว
ไอ้นะ
มีแฟนแล้วเว้ยเขามีแฟนแล้ว
ทำไมเสียงเธอกระตุกจังวะ
มีแฟนแล้ว
มีแฟนแล้ว
ไม่พี่มีแล้ว
อะไรแล้วๆวะ
พี่พี่อยากมีแฟนแล้ว
รู้ได้ไง
อ้าวนี่ไงก็ดูมา
ดูรูปแต่งงานอ่ะเหรอ
ใช่
อ๋อเห็นแคปชั่นไหมน่ะแคปชั่นมันเขียนคำว่าโสดอะ
อ้าวแล้วทำไมตรงนี้มันเป็นมีแฟนอะ
ทำไมเราฟังไม่ออกเธอมีแบบมีหูฟังไหมไปเอาหูฟังมาใส่ได้ไหมโอเคเดี๋ยวเราจะไม่กวนแล้วนะเราบอกฝันดีเฉยๆนะโอเคไหม
โอเค
โอเคเตรียมเตรียมมาพร้อมจะฟังยัง
โอเค
อ่า <coughs> ฝันดีนะครับอย่านอนดึกนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นเช้าเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นสาย <laughs> โอเคฝันดีนะครับ พูดดังๆไม่ได้ยิน
ฝันดีครับฝันดี
เก เออเธอเธอเธอวันนี้รู้รู้สึกแปลกๆไหมข้างนอกอะบนท้องฟ้าเนี่ยดึกๆอะมันแปลกๆไหม
ไม่รู้เห็นแต่ฝ้า
เอ้าจริงอันนี้เราพูดจริงนะเนี่ยเราออกไปดูเมื่อกี้ ปกติท้องฟ้ามันจะเป็นแบบนึงแต่ว่าเราเจอเราวันนี้มันเป็นอีกแบบหนึ่งอะเข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจ
เอ้าปกติท้องฟ้ามันเป็นแบบไหนอะ
มันก็เป็นสีฟ้าไง
แต่วันนี้มันไม่ใช่มันไม่ใช่แบบนั้นไง
มันเป็นแบบไหน
แป๊บนึงนะเธอแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะไม่ได้มีเพื่อนมาแป๊บนึงแป๊บนึง โอเคมาแล้วมาแล้วเมื่อกี้ถามว่าอะไรนะ
ท้องฟ้าเป็นแบบ
ท้องฟ้าเป็นแบบไหน
อืม
คืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการเป็นหน้าเธอ และแม้ไม่ไกล มองไม่เห็นเป็นดาว จันทร์ที่ดูสดใส นั้นเป็นดังใจเธอหรือเปล่า หากว่ามันเป็นจริง จะเก็บเอาจันทร์ มาใส่ใจ
โอ้ย
มันมันมันเป็น
ออกมาจาก TikTok เหรอ
อะไร
ไม่จำได้
<laughs> มาจำดงจำได้อะไรล่ะเฮ้ยก็ท้องฟ้ามันไม่แปลกวันนี้มันเป็นหน้าเธอ
ไม่พี่ทำ TikTok ป่ะติดตามอยู่ติดตามอยู่
ได้หนูติดตามอยู่
รอพี่เขาอะ
โอเคงั้นฝันดีนะครับ
โอเค
อุ้ย
<laughs> อะไรอะอุมาวุมาวิอะไร
เดี๋ยวไปดู เราดูอยู่
โอเคงั้นไปก่อนนะครับฝันดีนะครับทุกคนไปแล้วเนี่ยเนี่ย
โอเคค่ะ
โอเคครับบ๊ายบายครับ
ค่ะ
เอ้าได้ห้องหนึ่งแล้วเหรอ เจ็ดหนึ่งห้า เก้าเจ็ดศูนย์หนึ่ง
ไม่ใช่เลยสิบห้าเดี๋ยวอีแค่สิบห้าเก็บไม่ทันทัวร์นาเมนต์อีแค่สิบห้ากูจะได้บัตรสร้างห้อง
แม่งโอ้ยอีกหน่อยเดียวเองก็ได้บัตรสั่งห้องแล้วโอ้
มึง อุ้ยทับแต่เก้าสิบห้าเลยวะ ถ้าตามเมื่อกี้เขาชนะเขาเขาเฮ้ย
เออมึงเนี่ยเกือบชนะแล้วนะ
อะไร
อะไร
เออ
พูดอะไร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 
ใครเว่าอ่ะ
ฮัลโหลใครขับพัดลมเล่นน่ะ
เค เอฟ ซี Daddy
เฮ้ย เค เอฟ ซี Daddy พูดงี้
โอเค
มีเมียแล้วมีเมียแล้วมีเมียแล้ว
โอเค Daddy
Yeah เค เอฟ ซี Daddy ฮัลโหลครับ คือว่าเรามาสุ่มห้องบอกฝันดีครับ
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวแป๊บนึงนะอ่านหน้าจอก่อนแป๊บนึง
อ่านหน้าจอทำไมถามก่อน
Daddy
เงียบทำไม
อย่างเงียบทำไมมีปัญหาอะไรแม่
อ่านหน้าอ่านหน้าจอทำไมลบเลยคลิปเมื่อกี้นี่ลบเลยไม่ได้ลบเลย
ลบอะไรไม่ได้อัดคุยเหอะ
เอา ท้อเลย โอเคจะบอกฝันดีแล้วนะจะไปละฮัลโหลฮัลโหล
ไปได้ยังคะเดี๋ยวเมียตามนะคะ
ฮะไม่ตามหรอกครับไม่มี
แต่งงานแต่ลองสูตรเออ
เอาก็เราไม่ได้เป็นคนเขียนไหมใครเขียน
ให้เขียนอะไร
อย่าให้รู้นะ
ขอ
ฮัลโหลครับ
ค่ะ
เธอถือกระทะละดีดกีตาร์ให้เราฟังดิดีดกีตาร์ <laughs> ดีดกระทะให้ฟังหน่อยดีแตว
กูบ่เคยกูบ่เคยดีกระทะกูเคยเอากระทะฟาดหัวคน
กระทะฟังหัวคนเลยบ่เธอดีดดีดคาตานะให้ฟังหน่อยดี
ตูน
เอ้า
ตูน
ฮะ
เดี๋ยวกูออกแล้วให้มึงคุยกันเด้อกูขนลุก
เอา
แกออกไปแล้วค่อยเชิญกูเด้อ
มาคนลุกคนลุกอีหยังดีนะเว้ย
โอเคไหม
ไม่ไม่ไม่ให้ไปไม่
โอ้โอ้ยเนาะว่าไงผู้ดีดูไบ
อ่าทีนี่ดีกีตาร์ละโอ้ยออกไปซะบ่อยากฟังมักสิรับ
เอากูจิฟัง
กูสิรับ
กูจิฟัง
กูสิรับ
กูกูจิฟัง
ถ้ากูสิรับ
กูจิฟังไง
กูสิรับ
กูจิฟัง
กูสิรับ
ดิดดิดเองหรือเปิดเอาเด
อาจทำตัวไม่ดีขี้โมโหเอาแต่ใจพูดไม่หวานไม่ค่อยใส่ใจทำให้เธอต้องน้อยใจฉันก็รู้ว่าควรปรับปรุงตรงไหนจะดูแลความความรักให้ดีกว่าเดิม แต่ยังมีสิ่งเดียวที่ตัวฉันกล้าบอกไว้คือความรักที่มีให้ร้องเพี้ยนนะโอ้โอ้ยกูท้อเลยคือความรักว่าซ่าน
ลองไหมลองไหมอัดบ่ติด
เดี๋ยวกูส่งไปให้ในไลน์ก่อนแล้ว
โอเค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  thank you
<laughs> คุณหมอเป็นคนอัดคลิปผม
อัดทุกอย่างเลยที่จะเว้า
เอาสรุปสรุปแกชื่ออะไรนี่
Daddy
เฮ้ยพัดลมอ่ะทุบทิ้งดิ
เอาทำไมเหรอ
จะร้องเพลงให้ฟังเนี่ย <coughs> มามาเดี๋ยวตั้งใจร้องให้ฟังละ
ก็ ไม่แกแกแกชื่ออะไรนี่
ไม่ต้อง
เค เอฟ ซี Daddy อ่ะมา <coughs>
อย่าพึ่มอย่าพึ่มอย่าพึ่ม
อย่าพึ่ม
คืน
คิดว่ามันจะพูดอะไรนะเพลงเพลงอะไร
<coughs> เอาใหม่เอาใหม่
คืนมาโคตรเพี้ยนอะ
คืน คืน คืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการเป็นหน้าเธอ แม้ไปไกล มองไม่เห็นเป็นดาว จันทร์ที่ดูสดใส นั้นเป็นดังใจเธอหรือเปล่า หากมันเป็นจริง จะเก็บเอาจันทร์ มาใส่ใจ อาห้าม
เพราะว่า
คลิปละสิบบาทไม่อัด
อ้าวปินตีออก
เอาเอา เอาเบอร์วอมาเดี๋ยวโอนไป
เฮ้ย เอาเบอร์วอลมาโอนให้วาซ่าน
เอ็ด
ไม่ใช่จะ add ไลน์มาคุยไม่เอานะ
เย่
อะ
อะไร
อะไร เอาเหรอ
อะไร เมียเป็นเมียน้อยก็เอา
อืมไม่เอาเมียน้อยแสดงว่ามีคนเดียวต้องเมียเยอะ
บายบายแล้วนะคะบายบาย
บ๊ายบายครับฝันดีครับทุกคน
ไปไหน
บายบายค่ะไป
เอา โอเค